คำเดียว ถ้าไม่ร้อนคือผมทำได้โอเคเลย สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมวันนี้ครับอยู่กับผมแถวเทศบาลตำบลสำโรงเหนือ แล้ววันนี้เราจะมาถ่ายคลิปกินร้านร้านหนึ่ง
อืม
แต่ไม่ได้นัดมา แล้วเหตุการณ์เป็นยังไง
ยัง <chuckles>
เกิดอะไรขึ้น ร้านไม่เปิด
เออไม่เปิดนะ
ร้านไม่เปิดขับมาจากชลบุรีมาไกลมากที่นี่สมุทรปราการนะครับผมแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าก็หาร้านร้านหนึ่งแล้วกันเอ้ยร้านนี้แหละผมว่าร้านนี้น่ากินบะหมี่หมูกรอบเป็ดนะ
น่าไป ใช่
หมูแดงอ่ะร้านนี้เลยนะ
ได้ครับผม
เข้าร้านเลยไปสั่งเลยแล้วกันไป ร้อนซะด้วยสิวันนี้อุ้ยแต่ร้านน่ากินเนอะร้านน่ากินเออหิวไหนๆก็มาแล้วนะครับไม่อยากให้แบบเสียเที่ยวร้านบะหมี่นายหนวด
อ๋อนายหนวดใช่
นะ บะหมี่นายหนวดเมนูด้านนี้ก็จะเป็นบะหมี่นะครับผมอีกด้านนึงก็จะเป็นพวกข้าว
อ่า
โอ้ข้าวอุ้ยแต่บะหมี่ก็น่ากินนะเฮ้ยมีมีจานใหญ่ด้วยเป็นบะหมี่เป็ดหมูแดงหมูกรอบเป็ดย่างหนึ่งร้อยบาท
คอมโบเลย
เออ combo เลย combo เลยเฮ้ยเขามีเขามีแล้วก็เกี๊ยวไหมเกี๊ยวน้ำไหมเกี๊ยวน้ำหมูแดงก็ได้เอาพิเศษเลยหกสิบข้าวหมูแดงหมูกรอบเป็ดย่างหนึ่งร้อย
ร้อยสองจานแล้ว
เฮ้ยเขามีจานใหญ่เฮ้ยมันมันเยี่ยมจริงเลยแล้วก็ข้าวหมูกรอบพิเศษ แป๊บนึงนะบะหมี่เป็ดกับหมูกรอบก็ได้บะหมี่เป็ดหมูกรอบน้ำพิเศษ เหลือกี่จานอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าจานอ่าเดี๋ยวออเดอร์ห้าเมนูเดี๋ยวมาดูหน้าตาเมนูอาหารกันแป๊บเดียวครับ มาครับตอนนี้เราได้เมนูมาแล้วทั้งหมดที่เราสั่งไปตอนแรกเราลืมกำกับว่าแปดสิบกับหนึ่งร้อยเขาทำแปดสิบมาเราเลยไปสั่งชามหนึ่งร้อยมาใหม่ตอนแรกเราสั่งห้าใช่ไหมตอนนี้กลายเป็นเจ็ดเมนู
อ่า ตอนนี้ ไม่ตั้งใจ
อ่าเจ็ดเมนูไม่เป็นไรไม่เป็นไรสบายสบายนะครับวันนี้เรามีร้านถ่ายแล้วจากตอนแรกเกือบไม่ได้ถ่าย
อืม
เดี๋ยวเรามาลองเมนูแรกก่อนอันนี้ชามหนึ่งร้อยบาทบะหมี่เกี๊ยวใส่เป็ดหมูกรอบหมูแดงมาให้จุกๆแบบนี้อันนี้เขาแยกน้ำมาให้เรานะครับเดี๋ยวเราต้องราดน้ำใหม่นะครับผมเราก็ราดลงไป โอ้โห เฮ้ยเหมือนเขาใส่พวกแคบหมูมาด้วยนะมันเสียงมีเสียงแตกนะครับ
ใช่
โอ้ยเนื้อเป็ดนะหมูแดงนะครับผมหมูกรอบเกี๊ยวใส่มาให้แบบจุกๆครับผมโอ้ยแล้วเส้นบะหมี่ดูดีมากเลยอ่ะโอ้เส้นบะหมี่ทำมาดีมากเลยอ่ะโอ้ยหิวเลยหิวเลยคือบะหมี่เนี่ยดูด้วยตาเปล่านี่คือเห็นแล้วครับว่าเส้นแป้งไม่ติดกันไม่เหนียวติดกันแน่นอน สวบเลยครับ อืม ว้าวหอมมากโอ้ โหซุปหวานหอมอร่อยมาก อุ้ยหอมเลยอ่ะ อืม เฮ้ย ไอตัวแคบหมูเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแคบหมูแบบนั้นคือรูปแบบมันเหมือนแคบหมูแต่ความหอมกัดเข้าไปมันเหมือนกากหอมเจียวอ่ะที่เป็นก้อนใหญ่ๆเออมันหอม อืม โอ้โชคดีจัง ร้านแม่งถูกใจเลยอ่ะอร่อยมาก อืม อร่อยมากชามละหนึ่งร้อยบาทคุ้มมากนะ อืม ลองกินเป็ดบ้างไหม อือหือ หนังเป็ดหอมมากนี่มาดูเป็ดใกล้ๆนี่เนี่ยดูหนังดิหนังหนาๆเนี่ยหอมหอมเลยอ่ะเฮ้ยอันเนี้ยเป็ดโคตรดี เกี๊ยวนะครับ
เดี๋ยวเป็นไงครับผม
อืมอร่อยครบจบทุกอย่าง
ในร้านเดียว
อืม แป๊บนึงนะร้านชื่อร้านเลยนะ
นายหนวด
นายหนวด ชื่อร้านนายหนวด
อืม
เมื่อกี้ถามเจ้าของร้านมาเจ้าของร้านบอกว่าดีนั่นที่หนูมาเวลานี้คือเวลาเนี้ยประมาณบ่ายสองก็เขาว่าถ้ามาช่วงเย็นอ่ะเขาจะมีบัตรคิววางอยู่ข้างหน้าเขาว่าคิวจะเต็มเลย
ไม่ธรรมดา
หนูจะไม่ได้นั่งกินนั่งสั่งแบบนี้แน่นอนเขาบอกแสดงว่าร้านร้านดีแล้วเนี่ยแต่ว่าเราเราไม่รู้
อ่า
อืม
หนึ่งร้อย
อืมหนึ่งร้อยบาทหมดแล้วแสดงว่าเรามาช่วงเวลาดีแล้วเนี่ยเพราะว่าแบบได้กินทุกอย่างแล้วก็ของยังเต็มอยู่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองกินเป็นข้าวบ้างเมนูข้าวอันนี้ข้าวราดหมูแดงหมูกรอบแล้วก็เป็ดหนึ่งร้อยบาทจานนี้หนึ่งร้อยบาทนี่ใหญ่ๆเบิ่มๆแบบนี้นะครับ ใหญ่มาก ลองดูครับ อืม น้ำราดหมูแดงเขาก็จะเป็นสูตรแบบเหมือนหวานๆอะ
อืม
อร่อยเหมือนจะมีงาพวกงาขาวข้างบนด้วยมันเวลากินแล้วมันจะมี texture แบบกรึบๆเป็นเม็ดๆอะไรอย่างเงี้ย อืมอร่อย นี่ใส่ซีอิ๊วไปหน่อย
อ่า
แหม คำนี้ครับผม ใส่ซอสเปรี้ยวพริกเปรี้ยวไปอร่อยมาก อืมเขาก็จะมีเป็นผักมาให้เนาะแล้วก็เป็นขิงดองนะครับผม ผมว่าร้านเนี้ยตั้งให้เป็นร้านลับสมุทรปราการได้เลยเมื่อกี้ถามเจ้าของร้านเขาบอกว่าข้างในซอยเนี่ยเขาเรียกว่าซอยสามเป็นซอยที่เขาไว้ขับมอเตอร์ไซค์ทะลุตลาดอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นร้านลับๆอยู่ในซอย
น้อยคนจะรู้
เก็บเป็ดไว้กินสุดท้ายเลย
อา
เป็ดดีมากดูคำนี้ใกล้ๆอือหือ สองชิ้น เป็ดหอมมาก อือหือหมดแล้วครับผมหนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทแล้ว
สองร้อย
อันนี้ก็เมนูเกี๊ยวน้ำหมูแดงนะครับพิเศษหกสิบบาทก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับหกสิบบาทนะพิเศษ
เกี๊ยว ราคา
เกี๊ยวกี่ตัวเดี๋ยวเรามานับกันเลย อือหือ เฮ้ยเกี๊ยวเขาอร่อยอ่ะกากหมูเขาก็ดี อืม สามชิ้นแล้วสี่ห้า หกอุ้ยหก อืม เจ็ดแปด อืมหกสิบห้าบาทเกี๊ยวสิบตัวอันนี้สิบตัว
ตัวละ หกบาท
อืมแล้วดูหมูแดงหมูแดงเหลือเพียบเลย เนี่ยมาดูทำไมมันถึงหอมเหมือนหอมเจียวกากเจียวมันเหมือนเป็นกากเจียวที่แบบขยายขนาดขึ้นมาชิ้นโคตรใหญ่น่ากินมาก อืม
หอม
อืม หอมๆนะ อืมหกสิบห้าบาท
ดีมากครับผม
อืม ข้าวหมูกรอบข้าวหมูกรอบนี้เท่าไหร่ครับพิเศษป่ะเนี่ย
หกห้า
พิเศษหกห้าบาทโอ้ เข้ากันเลยแตงกวาไม่กิน จะกินหมูกรอบ ถ้าถามผมเรื่องสไตล์
อา
รสชาติน้ำราดอ่ะผมว่ารสกลางๆไปอ่อนๆนิดนึงส่วนตัวผมนะรู้สึกว่าบะหมี่น้ำซุปเขาเนี่ยโอเคอร่อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่ตัวถ้าเป็นพวกเมนูข้าวผมรู้สึกว่าพวกรสชาติน้ำราดต่างๆมันจะ drop ลงนิดนึง
อือฮึ
นะครับอันนี้เรารีวิวแบบตามความจริงเลยนะ
อืม
ของผม
ส่วนตัว
<laughs> เราถึงต้องมีตัวนี้มาให้เติม <laughs> แต่พอเราเติมตัวนี้ไปปุ๊บดีขึ้นเลยอร่อยขึ้นแบบชัดเจนเลย
มีไข่ให้
มีไข่มาด้วยครึ่งลูกเนาะ
ใช่
ข้าว อืมหกสิบห้าบาท
แต่ที่เท่าไรไม่รู้นะ
โอ้อันนี้เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ร้อยเหมือนกันป่ะ
อันนี้แปด แปดสิบ แปดสิบ
แปดสิบฮะอ๋อนี่แบบเหมือนเมนูอันแรกที่เรากินที่ร้อยหนึ่งแต่อันนี้แปดสิบ
แต่ว่าน้อยกว่านิดหนึ่ง ใช่
เฮ้ยมันไม่ค่อยต่างเลยนะ
ใช่
ดูดิแปดสิบบาทผมว่ามัน เฮ้ยเฮ้ยเมนูข้าวถ้าอยากให้อร่อยนะครับ ราดด้วย หมูกรอบเป็ด ในสามเนื้อเนี่ยถามว่าชอบอะไรที่สุดของร้านนี้นะเป็ดอันดับหนึ่งหมูแดงอันดับสองหมูกรอบอันดับสาม
ผมว่าแปลกอืม
นะครับ
ปกติ
อ้าว
ต้องหมูกรอบแล้ว <chuckles>
อืมตอนนี้มันชอบเป็ดกว่า
ชอบเป็ด บอกชอบเป็ด
เขามีตับล้วนแบบไม่เอาข้าวแม่เบน
กับข้าว
เบนลองถามให้ผมหน่อย เบน
ทุกอย่างเป็นเป็น
เบนฟังวัว <laughs> ยังไม่ได้สั่งเลย ถ้ามีอ่ะผมเอาเป็ดหมูแดงหมูกรอบรวมกันก็ได้ รวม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 ให้ ถามราคาด้วยนะจะไปอย่างเดียวเลยเป็ดเบน หลายคนอาจจะสงสัยว่าเดี๋ยวทำไมสว่างทำไมเดี๋ยวมืด
อืม
ดูตรงนู้นนะครับตรงนู้นเลย ลมพัดทีหนึ่งสว่างทีหนึ่ง
เออ
ลมหายก็จะมืดหน่อย
อะไรไม่ได้
หัวแล้วแสงอย่างนี้คือโคตรดีใช่ปะเนื้อเป็ดคือประกายเลยปะ
ใช่ครับผม
โอ้เป็นประกายนะ
ไม่รู้ เดี๋ยวรอของ
แปดสิบบาทครับ เฮ้ยอันนี้เสียดายน้ำ อ่าต่อไป อันนี้เป็นบะหมี่สามอย่างครับหมูกรอบหมูแดงเป็ด
อ่า
แปดสิบบาท โอ้โหโอ้ยแต่เขาให้เยอะนะ
ให้กลับเยอะมาก
คือมันเยอะมากจริงๆนะเนี่ย โอ้โห แล้วโคตรน่ากินนะผมชอบเส้นอันนี้เส้นคือแบบอันดับหนึ่งจริงๆเส้นนี่คือแบบผมบอกแล้วผมถูกใจมากผมชอบมาก อืม
ไม่ติดกันเลย ครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
เส้นเขาอะคือแบบจะมันๆหอมๆอะ
อืม
หอมน้ำมันกับกระเทียมเจียวที่เขาไปคลุกอะผมอร่อยมาก ตอนนี้ไปอีกแปดสิบบาท อันนี้เท่าไหร่นะ
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าเป็นเป็ดกับหมูกรอบล้วนนะครับ คือบะหมี่เจ็ดสิบห้าบาทนี่ <laughs> คุณคุ้มแน่นอนแล้วเส้นบะหมี่คือบะหมี่คือคิงมากผมว่าอร่อยมาก อืม โอ้ขอบคุณครับ
แล้วน้ำราดแยก
ขอบคุณครับอืมสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนี่ทางแยกแบบผมนะครับผม เจ้าของร้านเขาบอกว่าเป็ดอ่ะเราเวลาเราสั่งอ่ะเลือกส่วนได้คือบางคนก็ชอบส่วนติดกระดูกเนื้อล้วนอะไรอย่างเงี้ยหนังล้วนไม่เอาหนังได้หรือเปล่าวะ
ไม่น่าได้นะ
ไม่ได้
หนังแม่งหมด
ไม่ไม่น่าได้นะไม่น่าได้ อืมอ๋อขอบคุณนะครับที่ร้านเคยมีคนมากินเยอะไหมครับ
มีตอนเย็นจับคิวตอนนี้คนยังไม่มาตอนเย็นคนเยอะตอนเย็นต้องจับคิว
ตอนนี้คนเยอะแบบกินคนเดียวเยอะๆครับ
อ๋อไม่เจอเพิ่งจะเจอเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่คนเยอะแบบนั้นนะ
อ๋อ
คนเยอะแบบกินเยอะ
อ๋อที่กินเยอะก็ก็มีนะคะคนละสามชามก็มี
มีเหรอครับ สามชามอ๋อ
เต็มที่ก็สามชาม
เต็มที่สามชามเรากี่ชามแล้วเนี่ยดูสิเนี่ย
โหสุดยอดเลยเก่งจังเลย
โอ้โห
อันนี้น้ำ
แล้วชามละร้อยด้วย
จิ้มซีอิ๊วดำนะคะ เป็นสามน้ำเลยนะจ๊ะ
อืม อ๋อ
ทานให้อร่อยนะจ๊ะ
อืม
ค่ะขอบพระคุณค่ะที่มาถ่ายทำ
อืมเจ้าของร้านก็มาบริการดูแลอย่างดี คือเขาดีใจนะครับที่แบบเรามาถ่าย
อ่าใช่
ถึงเราไม่ได้นัด แต่เขาดีใจครับเขาถึงเขาไม่รู้จักเรา แต่เขาก็ดีใจครับ
ครับผม
มาดูใกล้ๆครับงั้นจะราดให้ดูครับผม อือหืออือ เอออืมสักที อือหือใส่นี่ด้วยเพื่อความแซ่บ อือหือเปิดด้วยเป็ดใช่ครับ เนี่ย คือเป็ดสุดมาก อุ้ย
ไม่หักเลยเหรอ
มัน
ไม่อยากกินอ๋อ
มันตกมันตก เวลาใครกินแล้วมันเลี่ยนเนาะเขามีกลิ่นดองตัดเลี่ยนให้ ผักกวางตุ้งก็ กรอบๆนะครับ อร่อยมาก มาไปครับ
โอ้ เป็ด เป็ดน้ำเยอะมาก
อืม ไปแล้วร้อยสามสิบ
มีร่นแบบ
อันนี้ใช่ไหมที่คุณป้าเขาบอกว่าอยากใส่เยอะ
ใช่
น้ำจิ้มหมูแดงหมูกรอบ
อ่าจะหวาน
เขาบอกจะหวานใช่ไหม
แต่
ใช่ เฮ้ยอ้าว
ติดหวานโอ้โหจะราดแล้วมันน่ากินจริง อืมอืมคือน้ำจิ้มหมูกรอบหมูแดงอันนี้หวานจริง
อ่าฮะ
แต่ผมมาอร่อยผมชอบนะคือหวานหวานหวานนำเลยเฮ้ยแต่อร่อย
หกห้า
หมูแดงหกห้าป้าลดให้เหลือหกสิบคุณป้าลดให้เราห้าบาทด้วยวันนี้ นี่คุณต้องกินแบบนี้นะครับอยากได้ส่วนลดห้าบาท
ห้าบาท
อ่านี่แบบนี้เลยแบบนี้เลย
ต้องมากี่คนนะเนี่ยถึงจะกินได้อย่างเงี้ย
อืม อร่อย ต่อไปครับหมูกรอบ อืม
คุณกินคำละสี่สิบเนี่ย
อื ม
โอ้โหกรอบ
เราก็กินไปเลยคำละครึ่งขีด <laughs> เฮ้ยอันนี้กี่บาทแล้วเนี่ยถ้าเรามากินอันนี้หมดรวมเป็นกี่บาท
สองคำหมด ห้าหกห้าบวกไอ้จานเนี่ย
จานละสี่สิบ
แปดร้อยสี่สิบ
ไม่เท่าไหร่ หมายถึงว่าจ่ายไปร้อยสี่สิบแล้วแต่ยังไม่อิ่มเท่าไหร่ <laughs> เพิ่ม เดี๋ยวเอาเมนูมาออเดอร์นะครับเหมือนเขามีเล้งด้วยป่ะ
เหมือนใส่กระดูกเล็กนะ
ใช่หรือเปล่า ใช่ไหม เดี๋ยวลองสั่งเมนูเพิ่มนะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันครับ
ได้
จดเสร็จแล้วคนจดไปนู่นแล้วพี่ครับเพิ่มครับ
กลับบ้านเหรอ
กินนี่พี่กินนี่กินนี่ครับกินนี่หมดเลย
กลับมา นึกว่ากลับมา
ไม่ยังไม่กลับเรายังไม่กลับ ไม่เมื่อกี้ผมสั่งอะไรไปบ้างนะผมสั่งไปเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
อีกอย่างหนึ่งนี่
อืมอันไหนก่อนดีเนี่ย อันเนี้ยที่สั่งชุดที่สองมาเนี่ยผมสั่งมาคือรอบเนี้ยไม่มีข้าวนะ
ใช่
ผมเน้นบะหมี่เลยเพราะบะหมี่ที่เนี่ยจะบอกว่าไงดีเอางี้กันสองพันยี่สิบห้าปีนี้พูดแล้วก็จะหาว่าอวยหรือเปล่าวะแหมบะหมี่เป็ดที่อร่อยที่สุดที่ผมเคยกินมาในปีแบบสองพันยี่สิบห้าผมว่าร้านเนี้ยผมยกให้เลย
ถูกใจ ยกให้
จริง
กินมากี่จาน
กินมาร้านนี้ร้านแรก
<laughs> เออเก่า
อร่อยเลยอร่อยเลย นี่เออที่ที่ร้านต้มเล้งอันนี้ผมสั่งมาเป็นชามนี้นะครับหกสิบบาทนะ
อ่า
หกสิบเบิ่มๆนี้เลยลองลองทำซุป โอ้โหซุปร้อนๆเลย
เล็ก
น้ำซุปเนี่ยก็จะเป็นแบบเค็มๆหอมกระดูกเข้มข้นเป็นซุปไม่ได้เป็นซุปเผ็ดซุปเล้งนะเป็นซุปเหมือนซุปน้ำก๋วยเตี๋ยวที่เขาทำอ่ะอืมเป็นเป็น feel มานั้นนะครับผมเฮ้ยแต่มันหอมหอมพริกไทยเข้มข้นกว่า อืมโอ้ เล้งโคตรอร่อยพี่
กินคนเดียวเลยเหรอ
คนเดียวพี่คนเดียวเลยครับขอบคุณครับ
<laughs> สงสัย ทำให้กี่คนแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ตกใจหมดเลย นึกว่าแล้วเอง
พุ่งไป
อืมเล้งอร่อย
อ่า
อุ้ยเนื้อดีเลยอ่ะ โอ้โห ซุปโคตรอร่อยเลยเนาะ โอ้ร้อนๆนี้นะโอ้โหเข้มข้น ถึงมันไม่เป็นต้มเล้งแบบแซ่บๆแบบที่เราเคยกินอ่ะ
แซ่บ อืม
แต่ว่ามันทำแบบนี้ได้
อ๋อ
เติมพริกได้ โอ้คือน้ำข้นๆน่ะผมว่าถ้าใส่กับพริกอย่างเงี้ยผมว่าอร่อยนะคราวนี้น่าจะเล้งแซ่บแล้วล่ะ โอ้โห ว้าวโอ้ยสุดเออมันต้องงี้ โอ้โห อร่อยมาก อร่อยจนผมแบบอยากให้เขาแกะเลาะเนื้อมาให้แล้วผมไม่ต้องมีกระดูกก็ได้ ซึ่งอยากแกะร้อน อันนี้ก็เป็นแห้งลองกินแบบไม่แห้งหน่อยไหม หืม เซตแรกอะผมว่าก็มีแหละที่เขาเสิร์ฟมาเป็นแห้งแต่เราแม่งเทน้ำลงหมดเลย <laughs> ไม่ได้ดูเลย อืม อืม
ตวัดเลย
เส้นบะหมี่มันมันน้ำหอมกินแบบแห้งเนี่ยกับพวกเป็ดพวกน้ำราดนะครับก็จะมีความหอมหอมหวานๆนะ อร่อยเหมือนกัน อ๋อ signature เหมือนกันเนี่ย
อืม แต่บะหมี่เป็ดน้ำราดก็ไม่เหมือนข้าวหน้าเป็ด
คือเวลาเรากินแบบแห้งอะความมันความหอมของกระเทียมเจียวอะมันจะชัดกว่าเรากินแบบน้ำนะครับ ไม่ครับ ผมอยากรู้ว่าเขาใช้บะหมี่อะไรเอายี่ห้อบะหมี่ให้ดูหน่อยได้ไหมอันนี้อยากรู้ส่วนตัวจริงอยากรู้จริงเนี่ยเพราะว่าบะหมี่อร่อยจริง ถ้าวันนี้สปอนเข้าเราก็จบแล้วเราก็ได้เต็มๆแต่ไม่มีไงก็เลยสปอนฟรี
ใช่ โอเค
<laughs> จ่ายตังค์เองอีกวันนี้
สั่งทำพิเศษ
จริงเหรอ
อ๋อสั่งทำคือไม่ได้ซื้อสำเร็จมา กึ่งสำเร็จ
บะหมี่สั่งทำพิเศษโธ่จะดูยี่ห้อหมี่ให้หน่อย
ไม่ซื้อทำกินกลางเหรอ
ความลับซะแล้วร้านเป็น secret ใส่ผมอีกซะแล้ว แหมทำเองกินที่ชลบุรีไม่ได้ด้วยสิ หืม คือใส่พริกไปมันโคตรโอ้ยน้องเอ้ยเป็นต้มเล้งอีกแบบหนึ่งเลยอ่ะ มีเกี๊ยวมีเกี๊ยว โอ้โหกินร้อนๆอย่างนี้ก็ดีอ่ะ อืม อันนี้เราก็สั่งชามละร้อยไปอีกชามหนึ่งนะครับผมชิวๆ คือข้อดีของวันนี้นะผมรู้สึกว่าผมกินได้เรื่อยๆแบบไม่อิ่มแบบอร่อยมากๆจริงๆเหมือนเจอร้านที่ถูกใจแล้วมันแบบมันโหยอ่ะมันโหยตลอดเวลา ซุปบะหมี่ก็อย่างหนึ่งซุปเล้งก็รสชาติอย่างหนึ่ง รู้แล้วรู้แล้วอือหือ
อ่า
อู้ เอาซุปเล้งที่ปรุงแล้วมาใส่ชามละร้อยชามนี้ โอ้ อืม อืม อร่อยมากเลย อ่ะ พี่ครับผมเอาชามร้อยชามนี้อีกชามหนึ่งพี่
สามร้อย
ชาม กินกินนี่ครับเอาเป็นเอาเป็นน้ำก็ได้พี่ อร่อยหยุดไม่ได้จริงๆอ่ะ แบตกล้องจะหมดนะ
เหลือยี่สิบ
หันหัน
อันนี้
อร่อยขอให้เถอะ อืม ก็ เอฟ ซี นะครับสามารถเลี้ยงบะหมี่ผมได้ด้วยการ Super Thanks นะครับผม
แค่นั้นเลย
ได้ครับเท่ากับว่าเลี้ยงผมกี่ถ้วยก็ Super Thanks มาได้ครับขอบพระคุณล่วงหน้าครับขอบคุณนะครับพี่ อืม
ผมมาช่วยทำแล้ว
หนึ่งร้อยบาทมาอีกแล้ว อืม คือถ้าใครมากินนะผมแนะนำว่าสั่งชามหนึ่งร้อยบาทคุณจะได้ทั้งเนี่ยบะหมี่เกี๊ยวนะครับแล้วก็เป็ดหมูแดงหมูกรอบ
อืม
กากหมูอย่างเงี้ยครบโอ้ยขอบคุณมากครับหนึ่งร้อยถ้าเราซอยย่อยก็จานละห้าสิบบาท
สองคน
อย่างเงี้ยก็สองคนก็
อ๋อ
ผมว่าก็ไม่น้อยนะ
โอเค
เยอะแล้วเส้นบะหมี่เขาโคตรเยอะนะครับ อืมอืม
น้
โอ้ยร้อน โอ้ยหมดแล้ว
ำหนึ่งร้อย
นี่ ร้อยหนึ่งเส้นนี่
สองคนแน่นอน
แบบนี้ คำเดียวหมดไหม
ไม่นะ
ลองไหมท้าไหมท้าไหมแบบนี้ คำเดียวถ้าไม่ร้อนคือผมทำได้โอเคเลย
นิดนึง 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 ได้แล้ว หมดแล้ว โอ้โห
อ๋อ
หนึ่งร้อย
อ๋อ โอ้ย ที่น้ำตาไหลไม่ใช่อะไรนะ
ร้อน อะไรอะ
ร้อน โอ้ สงสัยใช่ไหมว่าทำทำไม
นั่นน่ะ <chuckles> อร่อยอร่อยก็กินได้นะ
สงสัยเหมือนกัน <laughs> ถ้าหมดชามนี้จะเป็นราคาเท่าไหร่นะครับ
เป็นทั้งหมดหนึ่งพันสองร้อยแปด
หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบบาท มันย่อประมาณบ่ายสามนิดๆละ
นะฮะ
คนเริ่มมาคนเริ่มมา เราก็ พอดีนะครับผม ได้ครับเดี๋ยวเรียกป้ามานั่งฝากร้านหน่อยก็ได้ใครก็ได้ คุณป้าครับเชิญครับเชิญนั่งครับรบกวนดีครับผมจะบอกว่า บะหมี่ร้านคุณป้าโคตรอร่อย
ขอบคุณนะคะ
ชื่อร้านนี้เป็นชื่อใครครับคุณป้า
มันเป็น nickname ตั้งขึ้นมา
อ๋อนิก
ตอนแต่งงานกับแฟนเนี่ย
nickname ตั้งขึ้นมาเฉย
แฟนเขามีหนวด
อ่าแฟนมีหนวดก็เลยบะหมี่นายหนวด
แล้ว ก็เลยตั้งชื่อฉายาว่าเป็นบะหมี่นายหน่วด
อา อันนี้ผมรบกวนคุณป้าฝากร้านให้หน่อยครับว่าร้านอยู่ที่ไหนเปิดกี่โมงปิดกี่โมงหยุดวันไหนบ้างอะไรยังไงครับผม
อ๋อค่ะ ร้านอยู่ที่สำโรงซอยวัดด่านนะคะ เอ่อเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ถ้าอยากมาทานก็มาทานได้
คนไทยก็มากินได้นะครับฝรั่งก็มากินได้
ค่ะ <laughs> มาเยอะนะฝรั่งก็มาเยอะ
นะ อ่า ต่อเลยครับผม
<laughs> อ่าเปิดตั้งแต่บ่ายโมง
ครับ
ถึงห้าทุ่มค่ะ
อืม
ค่ะ
คือปกติเนี่ยขายไม่มีวันหยุด
ไม่มีแต่ว่า
หยุดแล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่ใช่แล้วแต่เรามีธุระจะไม่มี่วันหยุดประจำ
แล้วแต่วันหยุดพิเศษ อา โอเค
สามารถโทรมาเช็คได้ เรามีเบอร์โทร
ได้ ฝากเบอร์ให้หน่อยครับผมได้เลยครับ
ฝากเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ สี่ เก้า แปด สี่ เก้า นะคะ
ถ้าคุณโทรมาภายในสิบนาทีนี้บะหมี่หนึ่งร้อยฟรีไปเลย
ค่ะ
หยอกเล่นนะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ บอกว่ามาจากรายการนี้ อ้าว ได้เลย แล้วก็ขอบคุณนะคะที่มาถ่ายทำรายการขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ ครับ อร่อยมากเลยไม่น่าเชื่อเป็นร้านลับที่อยู่ข้างในตลาดเนอะเขาเรียกว่าตลาดอะไรนะครับตรงนี้
เขาเรียกซอยสามบาท
ซอยสามบาทตลาดข้างหลังนี่คือ
สำโรง ตลาดเอี่ยมเจริญตลาด
เอี่ยมเจริญอ่าตลาดเอี่ยมเจริญอันนี้ซอยสามบาท
ตลาด ค่ะ ถ้าใครมาจากบางนาเนี่ยอย่าขึ้นสะพานนะเลี้ยวซ้ายมันจะเป็นซอยวัดด่าน
นะครับผม อ่า พอถ้าขึ้นสะพานแล้วเนี่ย
ซอยวัด มันจะเป็นปากน้ำเนี่ยมันจะขึ้น <laughs> ให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเข้ามาอยู่ปากซอยวัดด่าน
มันจะสูง อ่าเราก็ต้องลงมามันจะต่ำหน่อย อ่า เดี๋ยวจ่ายจ่ายเงินให้คุณป้า
แต่ถ้ามากลางวันนี้ไม่มีที่จอดก็สามารถจอดที่วัดด่านแล้วก็เดินมาทานได้นะ
อ๋อจอดวัดด่าน
แต่ถ้ามอเตอร์ไซค์เข้าถึงที่แต่ถ้าเป็นรถใหญ่ต้องจอดที่
ครับ แล้วถ้าผมเอาเครื่องบินมาวันหลังเนี่ยผมจอดตรงไหนได้บ้างฮะ
ไม่ต้องจอดลานอิมพีเรียลแล้ว แต่ถ้ารถยนต์จะจอดอิมพีเรียลก็ได้นะคะมาสะดวกแล้วก็ข้ามสะพานมา
<laughs> อ่า โอเคครับ
จอดที่อิมพีเรียลแล้วก็ข้ามสะพานลงเดินมานี่ได้ค่ะ
อืม
ค่ะค่ะขอบ
อร่อยมากครับคุณป้าขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบพระคุณมากนะคะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเอากลับบ้านด้วยนะคุณผมกินเก่งไหมครับคุณป้า
เก่งเนี่ยเพิ่งเคยเห็นเลยนะเนี่ย
ขอ จริงเหรอครับ
เพิ่งเห็นคนแรกเลยเนี่ย
ผมขอคำถามหนึ่งครับอันนี้สำคัญมากผมหล่อไหมครับ
หล่อค่ะ
<laughs>
หล่อทุกคนเลยค่ะ
โอ้ที่มาด้วยกันใช่ไหมฮะ
จ้า
อ่าผมมากันกี่คนครับ
สี่คนค่ะ
อ่า ถ้าถ้านับห้านี่ไอ้นอนมึงโดนขี่คอแน่ๆมึง <laughs> ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ
คนค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะสวัสดี
ก็ฝากร้านคุณป้าไว้ด้วยนะครับใครที่อยากตามนั้นมากินก็ตามมาได้เนาะไปครับก่อนจากกันไป
โอ้โฮ
อืม
แต่ยับ
อืม
โอ้
อืมอืมอืม ยังไป อืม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 
ซดน้ำอะ
เดี๋ยวมึงไปมึงไป อ่าไปได้แล้ว
สะอาดเอี่ยม
<laughs> สวัสดีครับ
เอี่ยมอ่องเลยเนี่ย
แต่เชื่อไหมผมไม่เคยกินเป็ด เอ็ม เค
จริงเหรอ
อืมเรา
เอ็ม เค นะ
เราต้องหาไม่ไม่ไม่
เอ็มเค ไหน
เอ็ม เค ซุกี้แบบ เอ็ม เค จริงๆอ่ะไม่ใช่ เอ็ม เค แบบนั้นนะ
อา <chuckles> ไม่มีใครคิดได้
อืม แหมพวกมึงแม่ง พวกมึงยิ้มอ่ะ <laughs> คุณป้าบอกว่าให้มาถ่ายรูปไว้เป็น
รัก เดี๋ยวแม่ขอถ่ายทำเป็นที่ระลึก
เป็นที่ระทึก
ที่ระลึกที่ระลึก
ที่ระทึกคุณป้าว่าถ้าแบบคุณป้ามีหลานแบบผมอย่างเงี้ยกินอย่างงี้ทุกวันป้าไหวไหมครับ
<laughs> ได้เลยไม่มีปัญหาจัดไป
ได้เหรอ โอ้โหใจดีจังเลย อ่าขอบคุณมากเลยนะครับ
ก็จะ ขอบคุณนะคะ